สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ หมู่บ้านหน้าฟาร์มนะครับ วังเจ้าหน้าฟาร์มนะครับ ก็ นะเป็นอีกสวนหนึ่งนะครับที่ นะใช้สูตรสารที่ผมดูแลอยู่นะครับ นี่ตอนนี้นะครับหลังจาก ทำสารนะครับ นับจาก นะครั้งแรก ก็ผ่านมา ยี่สิบสอง วันนะครับ อันนี้เป็น เป็นเคสนะครับ เคสที่ ส่วนนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดตาดอกนะครับ เพราะว่า นะ พี่คนที่ทำสวนเขาไม่มีเวลา เข้าสวนเท่าไหร่นะครับ เนี่ย นะแต่ว่า นะครับก็มีไข่ปลาเนี่ยออกมาแล้วนะเนื่องจากว่า นะในช่วงทำสารเนี่ยฝนค่อนข้างดีนะครับ นะ พอดีพี่เขาก็โทรหาผมนะครับ นะแต่ นะผมเข้ามาดูให้ นะผมก็ นะมีคำแนะนำน่าจะให้เปิดตาดอก ก่อนนะครับ สักรอบนึงเพราะว่าก็ยังมี นะ ยังมีเอ่อ บางยอดที่มันยังอั้นๆนะอื้อๆอั้นๆอยู่ แต่ว่าถ้าเปิดตาดอกอีกรอบนึงนะครับ ก็ นะก็ได้จะนะแตกมาพร้อมกันนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแตกออกมาแล้วนะครับ จะเห็นไข่ปลาอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ นะเคสนี้ยังไม่ได้เปิดตาดอกนะครับ นี่ เนี่ยครับ นะ ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ นะการทำครั้งแรกอันนี้พี่เขาไม่เคยทำสวน เลยนะครับ เนี่ยคนที่ทำ นะเพิ่ง เพิ่งมาทำครั้งแรกนะครับ นะ เดี๋ยวก็ นะเปิดตาดอกตาดอกอีกสักรอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยว นะให้คำแนะนำปรึกษากันต่อไปนะครับ นะอันนี้ก็มาสวยแล้ว นี่ นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากติดตามผลงานผลงานด้วยนะครับ